สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับ Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบสอง นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิว Valor Pass กันดีกว่านะคะ ว่า Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบสอง เนี่ยจะมี skin หรือว่าตัวฮีโร่อะไรนะคะ คือจะคุ้มไหมนะอ่ะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลานะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ประมาณ สอง เดือนนะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะอ่ะปึ๊บปึ๊บ Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Valor Pass เนี่ยคือเราอ่ะได้ไปทำการซื้อล่วงหน้ามานะคะ ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะทุกคน แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อล่วงหน้านะคะ ก็จะเริ่มกันที่เลเวลที่หนึ่งนะ แต่ถ้าเราซื้อล่วงหน้ามันก็เพิ่มไป เลยนะ เลเวลที่ สามสิบ นะคะทุกคน คือเราอะทำการแบบซื้อ Valor Pass ทุกเดือนอยู่แล้วนะ มันก็เลยมาแบบโหลดมาถึงเลเวลที่ สามสิบแปด เลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกันดีกว่าว่า Valor Pass เนี่ยเขามี เอ้ยเขามีแพ็คอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่อยากซื้อนะทุกคน สองเก้าเก้า นะคะ สองเก้าเก้า ก็คือคัมภีร์แบบปกตินะ แต่ถ้าเป็นแพ็คพิเศษเนี่ยเหมือนที่เราซื้อนะคะ เราเพิ่งเคยซื้อซีซั่นนี้ซีซั่นแรกนะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการ รีวิวกันดีกว่าว่า แต่ละเรื่องมีอะไรนะ ก็มีเป็น skin ตัวซิเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันคุ้มมากนะ นี่ขอพูดเลยนะคะทุกคน เลเวลที่ ยี่สิบ นะคะ จะเป็น skin ตัวมูราดนะคะอ่ะ แล้วก็เลเวลที่ สามสิบ ก็เป็นเลือกรับนะคะอ่ะเดี๋ยวเรา กดรับไปเลยทีเดียวนะคะ มา นี่ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับชิ้นส่วนใหม่ซึ่งอ่ะประมาณนี้นะคะ Golden Box ไปอีก ซึ่งเออทุกคนตัว ตัวนี้นะคะ เราก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกไปเลย มี ตีมี่หรือว่าเหรียญนะคะ อ่ะ เรียกเป็นตีมี่แล้วกัน นี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสกินใหม่ นี่ น่ารักแบบนี้เลย ซึ่งมันคุ้มมากนะ คือถ้าเราซื้อล่วงหน้านะคะ เราก็จะได้เป็นสกินไปก่อนเลย ตรงนี้นะคะ มีตัวซิเปล่ากับตัวมูหลานนะคะ เพราะว่าเราซื้อล่วงหน้านั่นเองนะทุกคน และอีกตัวนะคะ ก็จะเป็นสกินของตัวแอดเนสแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าแต่ละเลเวลเนี่ยจะได้เป็นอะไรนะคะ อ่ะ มากดรับตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ คือมันเราเบลอนะคะ ช่วงนี้เรานอนน้อยมาก อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยกันมาด้วยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ เลเวลที่ สี่สิบ จะเป็น อ่า เลือกรับเหมือนจะเป็นฮีโร่นะ แล้วก็ถัดมานะคะ เลเวลที่ ห้าสิบ ก็จะเป็นสกินตามรูปเลยนะ แล้วก็จะมีแบบเนี่ยทุกคนจะมีแบบคัมภีร์ขั้นสูงอะไรเงี้ย คือคุ้มมากนะแบบคุ้มจริงๆ แล้วก็เลเวลที่ หกสิบ นะคะ จะเป็นสกินตัวแอดเนส อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลเวลที่ เจ็ดสิบ นะคะ จะได้เป็นเหมือนเป็นรูปโปรไฟล์ เหมือนเป็นรูปโปรไฟล์วิบวับด้วย น่ารักมาก อ่ะ เลเวลที่ แปดสิบ นะคะ เป็นอิโมจิทูเลน ถาวรนะคะ อ่ะ และถัดมานะคะ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ ตรงนี้เลย เป็นวิบวับน่ารักมาก เลเวลที่ เก้าสิบ นะ ก็คือเลเวลต้องเลเวลตันนะคะ คือ สอง เดือนเนี่ย คือเก็บทันอยู่แล้วนะ สำหรับเลเวล เก้าสิบ ใครเติมแค่หนึ่ง เอ้ย เติมแค่ สองเก้าเก้า แบบแพ็คปกติก็ทันนะคะทุกคน ถ้าแบบขยันเล่นนะ อันนี้ขอแก้นะคะ เป็นตัวทูเลนนะ ไม่ใช่ตัวมูหลานนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่ะ ความสวยนะคะ ซิเปล่าก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ย เหมือนแบบเป็นแพ็ค mage อะ แบบ Valor Pass ซีซั่นนี้คือเอาใจสาย mage สุดๆนะคะ นี่ตรงนี้ อ่ะ ก็เป็นตัว ทูเลนนะคะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วิธีทำภารกิจนะคะ ก็ทำภารกิจตามนี้เลย ก็จะมีภารกิจขึ้นมานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ เก้า สัปดาห์นะคะ ก็ทำเรื่อยๆนะคะ คือภารกิจอ่ะ มันจะรีทุกๆประมาณวันพุธพฤหัสนะคะ อ่ะ และสมมติว่าใครเลเวลที่ เก้าสิบ แล้ว แล้วแต้มมันเหลือนะคะทุกคน ก็สามารถมาหมุนตรงนี้ได้นะ ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ถาวร ชุดตกแต่งอะไรอย่างงี้ สกินเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ อีโมจิอะไรถาวรไปเลยนะ แล้วก็คือเราเติมมาจะถึงซีซั่นที่อันนี้แล้วนะทุกคน ซีซั่นห้าซีซั่นอะแบบเติมต่อเนื่องกันมาห้าซีซั่นแล้วนะ เราก็เลยแบบได้เป็นโล่แบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่ะ เนี่ยมันขึ้นตรงนี้เลยนะคะ เหรียญตา อันนี้คือตาของเรานะ แต่สำหรับใครที่แบบ เออ ยังแบบเพิ่งเติมนะคะ มันก็จะขึ้นแบบเป็นนี้ ก็จะได้แบบสิทธิพิเศษตามนี้เลยนะคะ นี่ อ่ะ ต้องเติมต่อเนื่องนะ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เฮ้ย อ่ะเรากดมาตรงของรางวัล วี พี นะคะ ก็จะมีชิ้นส่วน เอ บี ก็คือเราก็เหมือนชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ ชิ้นส่วน B เนี่ยเราก็ต้องไปซื้อที่ร้านค้าขายไอเทมนะ คือไม่รู้ว่าจะขายในราคาประมาณกี่บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ อ่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็สามารถเก็บเหรียญตรงนี้นะคะ เป็นเหรียญตำนาน Valor Pass สำหรับ Valor Pass เนี่ยใครที่ มี skin ครบหมดแล้วนะคะ หรือว่า จะเลือกรับเป็นเหรียญเอามาแลก skin นี้ก็ได้นะ นี่ประมาณนี้นะคะ คือเรามีหมดแล้วไม่รู้จะแลกอะไรนะคะ ก็เลือกเป็น skin ไปแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเลเวลถึงในวันที่กำหนดนะคะ ภายใน เจ็ด วันนะ อ่ะ ถึงวันที่ เจ็ด ตุลานะคะ เลเวลที่ซีซั่นที่ สี่สิบสอง นะคะ อ่ะ ถึงเลเวล หกสิบ เราก็ได้เป็นกรอบวิบวับไปเลยนะคะ แบบฟรีๆ แต่เราคิดว่าถ้าเติมแบบ เออ level up มา สามสิบอะไรเงี้ย มันน่าจะไวนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวต้องไป รีบเล่นนะคะ ให้มันเลเวลถึง หกสิบ หรือมันต้องซื้อเนี่ย ไม่รู้ว่า เดี๋ยวลองดูนะคะ อ่ะ อันนี้มาพึงมาเลเวล สามสิบห้าละ เป็นฮายาเตะนักล่าปีศาจนะคะ น่ารักมากเลย ได้เป็นอิโมจิมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแล้วกัน แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซื้อ Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ และ จะได้เป็น สี่สิบสอง รับไอเทมมา เดี๋ยวเรารับไปนะคะ อ่า ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกันตรงนี้นะคะ เหมือนมันจะเพิ่ม Valor Pass ให้เรานะ อ่า เป็นบัตรค่าผลงานนะคะ ได้มาอีกห้า มา สามสิบเก้า แล้วนะ นี่ แล้วก็มาตรงนี้อีก อ่ะ กล่องในตำนานได้เป็นเอฟเฟกต์มานะคะ คือตอนนี้คือคัมภีร์อะไรเราเยอะมากนะคะ ก็จะมี สั้นๆนะคะกับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะ คิดว่าจะเก็บทันไหมเนี่ย อ่า วิธีเก็บแต้มนะคะ มันจะมีแบบ ห้าสิบ จนถึงตรงนี้นะคะทุกคน ถ้า ห้าสิบ ปุ๊บมันก็จะไปอีกเลเวลถัดไปเลยนะ ก็คือโคตรง่ายอ่ะ แบบ ไม่ง่าย ขยันเล่นนะคะ เล่นทุกสัปดาห์ก็คือได้แน่นอน คือซีซั่นที่แล้วนะคะ เราขอพูดคือเราไม่ค่อยได้เล่น rov เลย แต่เรามาเล่นแบบช่วงสามวันหลังเนี้ย คือก็เก็บทันนะทุกคน อ่ะ ก็จะมีคะแนนก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ก็มาดูได้ อ่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะที่พูดผิดๆถูกๆนะคะ พอดีว่านอนน้อยแล้วก็รู้สึก เบลอนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วก็จะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วค่อยกลับมาทำคลิปกันอีกรอบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ